นะคะก็มาพบกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะในวันนี้นะคะหญิงจะพาไปชมกับรถยนต์ Hyundai นะคะ 11 ที่นั่งแต่ว่าวันนี้ราคาแบบเบาๆสบายๆสำหรับทุกๆท่านนะคะคันนี้นะคะเป็นปี 2012 นะคะแต่ว่าตัวรถคันนี้ก็คือหญิง แปลงโฉมให้แล้วนะคะก็คือโฉมคันนี้เนี่ยจะเป็นรถยนต์ของโฉมปี 2015 แล้วนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยคันนี้หญิงก็เปลี่ยนแม็กรถยนต์ให้ด้วยนะคะก็คือแม็กคันนี้นะคะจะเป็นแม็กที่ตรงโฉมเลยนะคะก็คือเป็นแม็กของปี 2015 เลยนะคะเป็นแม็กของรถยนต์ Hyundai รุ่น Deluxe ปี 2015 นะคะคุณลูกค้าแล้วที่สำคัญคันนี้เนี่ยราคาเบามากๆค่ะราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะก็คือคันนี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะว่าสภาพข้างในเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่เลย พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะมีจอหน้าและจอกลางครบหมดแล้วนะคะตัวเบาะเองเนี่ยเป็นเบาะสไตล์ 11 ที่นั่งเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะไมล์ตัวรถเองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 140,000 นะคะนี่เลยค่ะตัวเลขไมล์ของเรานะคะ 140,000 กว่าๆนะคะ แล้วคันนี้เองเนี่ยหญิงก็แถมในเรื่องของตัวนี้ให้ด้วยนะคะเป็นกล้องตัวบันทึกการเดินทางของเราเลยนะคะนี่เลยค่ะ แล้วก็คันนี้เองอย่างอีกเช่นเคยอย่างที่หญิงเคยแจ้งนะคะก็คันนี้นะคะยังคงรับประกันเรื่องตัวถังชนหนักพลิกคว่ำแล้วก็จมน้ำให้ทุกกรณีเหมือนกันนะคะคันนี้เนี่ยตัวรถเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนิดนึงนะคะว่า ตัวเครื่องเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ คันนี้หญิงลืมแจ้งนะคะคันนี้เองเนี่ยเป็นตัวเครื่อง175แรงม้าแล้วนะคะ ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง A2 แล้วนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะคุณลูกค้าตัวหัวน็อตไม่มีการไขนะคะ นี่เลยค่ะแล้วตัวเครื่องเองเนี่ยก็ยังไม่เคยมีการไขเช่นกันนะคะ นี่เลยค่ะรอย ยาแนวที่มาจากทางโรงงานเนี่ยก็ยังคงอยู่นะคะ ตัวนี้มันจะมีพลาสติกครอบอยู่นะคะก็จะมองไม่เห็นตัวคันหน้าเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปชมตัวขอบประตู เม็ดอาร์คคันนี้ก็ยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ตะเข็บก็เดิมนะคะให้น้องพลอยดูนิดนึงน้อง ตัวนี้เลยค่ะ ตะเข็บเดิมเลยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คเองเนี่ยก็ เดิมจากโรงงานอีกเช่นกันนะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากๆค่ะคุณลูกค้าคันนี้ ที่สำคัญราคาก็เบามากๆเช่นกันนี่นะคะ ที่มาจากทางโรงงาน ทั้งสองฝั่งเนี่ย เม็ดอาร์คแล้วก็รอยตะเข็บต่างๆเนี่ยยังสวยทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้ารถแบบนี้แต่งครบๆแบบนี้นะคะ เอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ในราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็แวะเข้ามาหาหญิงหรือน้องพลอยที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองได้เลยนะคะ ยังไงคลิปนี้หญิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ